สวัสดีครับแม่ แม่ทำมาอย่างครับ
สวัสดีเจ้า เอาวันนี้จะคั่วเขียดเจ้า
คั่วเขียดเหรอครับ
คั่วแคเขียด
คั่วแคเขียด
อืม
อ๋อ วันนี้ปลามาไก่ครับ มาดูคั่วแคเขียด
อันนี้คั่วแคเขียด
เอาดูกันยาวๆเลยนะครับ
อืม
ขั้นตอนเป็นอย่างไรก็ดูตามนี้เลย
เขาก็
พริกมีอย่างแม่
เขาก็ตำข้าวมิ้นตำพริกตำหอมขาวหอมแดง ใส่หัวเน่าใส่กะปิเจ้าแล้วก็เขาก็คั่วใส่น้ำมันน้อยหนึ่งเพื่อเลี้ยงบอกให้มันไหม้ก้นหม้อขางเนี่ยจ้ะ
อ๋อ
บอกให้ไหม้ก้นกระทะนะคะ
<laughs>
อ๋อคั่วเขียดเจ้า
อ๋อครับ
<laughs>
<laughs> มีเพื่อนบ้านมาทักทายด้วยครับ
อ่า
อ้าวครูตุ้ม
น้ำมันหมูนี่แม่แฝงมาดูกัน
อ้าวครูตุ้มวันนี้มาปามาคุณแม่แม่ครัวใหญ่ของเฮาปรมาจารย์
เออ
<laughs>
วันนี้วันนี้มาแอบแม่กินข้าวแรงเหรอ
เออ
แอมแม่กินข้าวแรง
แล้วก็กินข้าวเขียด
โอ้คั่วเขียด
ตุ้มตุ้มเตรียมน้ำมาหน่อยเอาน้
เอาเตรียมน้ำมาเลยครับ อ๋อจะเป็นอย่างอี้ครับ
เออเออเออ
อันนี้เราดูกัน
เอาหน่อยก่อน
มานี่มานี่เอาเอาใส่เลย
ครับ ก็
ใส่หมดเลย
เอาใส่นี่หน่อยโอเค
ถ้าเราใส่หลัวนี่มันจะมีควันหลัวหอมๆหน่อยมั้ยเหรอครับ
<laughs> แม่นเจ้า เมืองเมืองเอาใส่แหมหน่อย
อ๋อ มันต้องเข้มข้น
โอเค
โอ้กลิ่นมาแล้วครับ อือหือ
อืม
ไม่จะใส่อย่างต่อบอกหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาเขียดเข้าใส่ก่อนเนาะ
ใส่เขียดเลยเนาะ
อ๋ออันนี้เขียดครับอันนี้ครัวที่เตรียมไว้
คั่วใส่พร้อม
โอ้งดงามมากเลยครับ
เจ้า
อันนี้เขียดใส่ไปแล้วเขียดเขาก็ซับให้ละเอียดทำความสะอาดแล้วก็คั่วให้ละเอียดเลยเนาะ
เออเอาเขียดลงคั่วเจ้าเจ้า
อือฮึ
เออเอออันนี้ไว้มะลุน
อ๋อ
อันนั้นเอาไว้คั่วมะลุน
ครับ อ๋อ ครับผม
ไม่ใส่ผักอย่างบอกหนึ่ง
เออยังยังยังที่ต้องคั่วอันนี้ให้มันแห้งค่ะหน่อย
ส้มรวมน้อยกับแม่
ฮะ
ส้มรวมก่อน
มาเติมเพื่อ
ได้อยู่เนาะ
เออ
เขากวนเขาเขาหมุนให้มันทั่วๆเอี้ยนะครับ
เจ้าเจ้าบ่ให้มันไหม้นักบ่ให้มันติดนัก
ชอบเปิ้นฮ้องว่าอย่างครับผมว่าปากครับ ชอบปากแม่ครับ <laughs>
<laughs>
เป็นไหมมันถนัดดีกว่าไหมครับอ๋อ
ปากเจ้า ปากกะลงบะป้าวเจ้า
อ๋อ แปลงคนเดียวอีกต่างหากครับ
ฮ่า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 
<laughs> อ๋อ หอมครับ หอมหอม
หอมละเริ่มหอมละ
<laughs>
นี่มาแอบแม่อยู่ข้าวแรงนะแม่วันนี้ครัวเผื่อ้
ได
อืม
เยอะแยะอันนี้เกียรติแกงส้มมะฮาวนี่ยังไง
เจ้าแค่ถึงต้องบ้านเฮากำลังไข่
ที่นี่ก็เป็นชุมชนที่คึกคักนะครับ
เนี่ยแม่
เสียงแป๊บๆนี่คือแป๊บๆมาขายหม้อแรงนะครับ
แป๊บๆมาแล้วเนี่ย
เจ้า
<laughs>
มันเจ้านี่จะสามเจ้า
ใช่ป่ะ
มามาตอนสองเจ้าเออมาสามเจ้ามากัน
แป๊บๆมากเลยอะ
อืมคนคนเก่าเนี่ยเปิ้นมาสามรอบ
อ๋อ
มาตอนก็สามรอบเมื่อไรก็เห็นเห็นสามรอบ
อืม
เขาว่าไปนะเนาะ มีครัวอะอย่างตังในกับสุดท้ายก็ต้องมาแป่งครัวตังนอกมันม่วนกว่าเนาะมันโล่งเนาะ
ฮ่าฮ่า
โล่ง
น้ำมาหน่อย
อือฮึ อ๋อ นี่จะให้ดูใกล้ๆครับอ๋อเนี่ยเพิ่นจะคั่วให้มัน้แห้งๆเนาะ
ต้องคั่ว คั่วให้มันแห งๆเจ้า
อ๋อ
แฮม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 โอเค เดี๋ยวเราจะคั่วคั่วให้มันหอมให้มันแห้งเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไป
อืม เอาจนน้ำมันแห้งๆเลยเนาะครับ อ๋อ อื้อฮือ ฟุ้งนะครับ
อืม
จามคิวอะ
<laughs> จำคิวครับ กำเมืองว่าใดครับ เวลา เวลามัน ไอ้กลิ่นฉุนแบบนี้ฮะ
อ่า มัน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 อย่างไรอ่ะ มันจะคั่วจนมันหอมจนมัน
อ๋อ
แกนอึกแกนอักอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันกำไทยว่าฉุนนี่เนาะ
เจ้า
อ๋อ แกนอึกแกนอัก
แกนอึกแกนอัก
<laughs> นี่เขาก็ใส่หลัวเพิ่มลงไป
อืมต้องฮือ ต้องฮือมันไฟแห้งๆมันจะไม่ได้คาวเจ้า
อืม นะครับ เสียงป๊อกๆนี่ก็จะมีสลาแปลงไม้ใส่พริกนะครับ เป็นบรรยากาศที่ <laughs> ครูตุ้มบอกคุยอย่างกับ
ว่าบอกเป็น
เอฟซี ห้องเหรอครูตุ้มเนี่ยยิ้มอย่างเดียว
อ่ะวันนี้ กำลังกำลังพอแม่ใส่อย่างพ่อไงแอบไปเงี่ยพ่อกันเนาะ
อ๋อ นะครับมาดูครับนี้สลากำลังแปลง
คั่วเคีย
<laughs> ให้ดูในระหว่างที่รอครับ
ไปเคียเลยปะ
เนี่ยครับ
เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักเลยค่ะ
เอาเอาผักเนื้อแข็งใส่ก่อนนู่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 น
อ่าผักเนื้อแข็งเนาะ อ่า เอาละครับอ่า
เออเอาไปเลย
ครูตุ้มช่วยกัน
อ่า อ่าตรงนี้มันจะเจือจ้าหน่อย ผักเขาก็จะมี พริกแป้สีสันให้หน่อยหนึ่งบะเขือบะแขว้ง บะห้อยเอ้เจ้า
เอาผักที่มันแข็งๆลงก่อนนะแม่เนาะ
เออ แล้วก็อันนี้ที่
อืม
หา อ๋อ
<laughs>
อันไปเคี่ยนเอาที่กาดคุณเจ้า
<laughs>
ไปเคี่ยนเอากาดฮะ เออบ่เอา บ่มากอึ่ง
<laughs>
เพราะบ้านมันตกมันอะมันกินอึ่ง
อันนี้เราถ่ายตามเหตุการณ์จริงครับ เวลากับเวลาจริงนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เนี่ยนะ เริ่มแห้งแล้วนะครับนี่เริ่มเนื้อเข้าแล้วมานะโอ้
อ่านั้นเริ่มแห้ง อ่า
นี่ครับ เมืองที่สุดแล้วครับ ผมไม่ว่าจะเมืองอย่างใดแล้วเนี่ย หากินยากมาก
เมืองขนาดเลย
คั่วจนมันฟุยหังๆเนาะ
เอออันนี้ก็ บะทั่วบะหมี่นะเจ้าเข้าใจบะค้อนก้อมหนุ่มเต้นบะทั่วเลยงาม
อ๋อ
อ่ามาทวนนมมีอ่ะ
ผักอ่อนๆเออ
อืม
อืม
เออ
เนี่ยควันอ้วควันอุ้งอีกอะครับ
อืม
ควนจุ้งจุ้ง
<laughs> ควันจุ้งจุ้งอ้าว
วันจุ้งจุ้ง
ก็เป็นนะครับ เขาก่อเฮียนกันไปนะท่านผู้ชมสำหรับ
ควรอุ้มหม้อแกงเนี่ย
หูกันไปหูกับเมืองไปตัวนะครับ แบบว่ากันเนาะ อย่างนี้ได้หลายอย่างเนาะ กับวิถีชีวิต สิ่งที่ปรากฏ
อืม
เนี่ย
ใส่เลยกับแม่
เดี๋ยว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 
ดูพักทั้งหลายเนาะสรรพคุณบ่ต้องพูดถึงอะอ๋อ
นี่เป็นดอกแค ดอกแคผักแคบ
อ่า โอเค
ผญายอเจ้า
อื
อืม
ม
อืม
ดอกอืม
ผักชีฝรั่งผักละอันนี้ต้องหูดอ่ะเจ้าเนี่ยผักละหูดจะหน่อยนะ
อ่ามัน เฮาคั่วเฮาจะ
อ๋อ
คั่วแคนี่เอาผักหน่อยจ้ะซอยหน่อยแล้ว
ต้องอย่างอัน
อืมอ๋อ
ผักแคหน่อยเจ้ามันจะละเอียดเลยฮะใช้เวลานักหรือแกงแค นั่นแม่เนาะ
เออเอาครับ
อืม
อันนี้ใส่ไปก่อน
อืมผักใส่แล้วนะครับนี่นี่นี่
อืม
อ่าโอ้นี่ผมจอก็ดูในกระทะเลยนะครับ แม่ครัวต้องกลอยู่ตลอดต้องกลอยู่ตลอดเวลาครับ
อันมันจะนอนก้นมันจะไหม้ก้น
อ๋อ นี่ครับนี่เป็นข้อดีของ อ่าป้ากะโล่งบะเปาเนาะ <laughs> อันนี้ทำเองนะครับไม่ได้มีขายที่ไหนนะครับอืมๆ
ฝากกระโหลงแบบเปล่า
นี่ในระหว่างทำเขาก็มีกิจกรรมอะไรอย่างรอบๆไปได้ครับเนี่ยครับเนี่ยมีการพูดคุยอย่างกันได้ <chuckles>
แม่ทำไม้เสียบพริกเลยนะ
ลานโล่ง
อ่า
นี่ ตีไม้เสียบพริกคนเดียวเดิน
ๆอ่ามีการตีไม้สพริกคนเดียวโอ้นี่ฮะ นี่โชว์ได้โชว์ได้งามงาม
งาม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 นะ
เอาละครับโอ้สีสันก็งดงามเลยล่ะกิน
ถึงต้องโชว์
นี่แหละกินแบบเมือง เนาะอากาศแบ่งปันความรู้กัน
เติมน้ำอีกเหรอเติมพอแล้วเนาะ
ยังยังยังต้องเตรียมยัง
อืม
อืม ถ้ามีจะขันใส่ได้กับแม่
ใช่แต่อันนี้เราแตนมีมีบะแขวนค่อยใส่
อ๋อใส่บักแขวนมัน
อืม
เออใส่บะแขวนมันหนุน
ลุ้นเนาะ
กระทะใหญ่โตขนาดนี้กินกันกี่คนเนี่ยครับ
โอ้อันนี้เป็นซีฟได้เลยเจ้า
อ๋อ
บักแขวนนี่ต่ำได้เลยกับแม่ต่ำแทบบ่
อ่าตามเลยตามเลยตามเลย
อื
ต่ำบักแขวนดีกว่า
ม
เอาเอาพักอันนี้เข้าไปก่อนปะ
เอาพักใส่ก่อนเอาพักใส่ก่อน
โอเคใส่หมดเลย
ครับมีเนาะก็มีผักช
มีีผัก
ผักชีฝรั่งกับผักละเนาะ
ผักชีฝรั่งผักละ
อันนี้แม่ใจใบเพสลัดมันเนี่ยแม่หยอดมันเนาะ
อ่าผักฟูลิง
เอาคุณลิงตัว
อ่า
บ่ค่อยล่ำหั่นคั่วแบบแห้งๆนี่นะครับเพราะว่ามันเนาะมันรู้วิธีมันมันต้อง
อืม เจ้า มันจะหอมเพราะว่าของคาวเขาต้องเอาแห้งๆอ่ะ
อ๋อ เคี่ยว
ต่ำบักแขวนแล้วแม่เนาะ
เออตามมาแขวน
ตำมะแขว่น รสชาติมันจะออกมาลักษณะเป็นอย่างไรครับแม่
อ่ามันก็เหมือนเหมือนแกงแค่อะเจ้า แต
อืม่
อันนี้มัน
เผ็ดนำกันแม่
ฮะ
เผ็ดเผ็ดนำเนาะ
เจ้าเผ็ดนำเจ้า มันจะรสชาติประมาณแกงแคแต่แต่มันบอกมีน้ำมีบะไดเจ้า
อืม อื
แม่บอกแขวนนี่ต่ำเลือกก่อน
ม
เอาหมอบมาให้ไปดี
ลูกบุบบามไหมเนาะ
เออใช่ใช่ อ่า
โอ้มีควันจุงๆครับ
นี่
อะหยังครับหายัง
อืมเป็นนี่
<chuckles>
โอ้หอมมะแขวน
หอมมะแขวนอันนี้การตำมะแขวนนะครับ
ตำมะแขวนก็ตำใส่รสบลูบุบบามนั่นน่ะหอมเนาะ
นี่ครับ โอ้หอมมะแขวนครับบะลูบูบาบครับมานะแล้วก็มีแผนก ไล่สัตว์ที่มารบกวนด้วยครับนี่ครับเฮาโอ้ <chuckles> นี่ช่วยกันครับช่วยกันนะครับโอ้ครับ อือฮึๆครับ
มะแขวนใส่เลยค่ะแม่
อ่ะ
เอาแล้วเนาะ กดใช้เวลาร่วมสิบนาทีแล้วครับเนาะ
เอาแม่
นะเราจะเห็นว่าแต่ก็ถือว่าเมินครับสำหรับการปรุงอาหารถ้าจัดเต็มเครื่องไว้นะครับนี่มะแขวนใส่ไปแล้วโอ
ใส่ไปเลย คดคดคด เวิร์งโอ้ยบัตตาหน่อยเว้ย มันนักโอเค
้ อือ อืม นี่ครับ
หอม
คนให้ทั่วอันอันใกล้สำเร็จแล้วเนาะ
อืม
แหมสักกำ
ร้อยแล้วนะแม่เนาะ
แหมสักกำเออเดี๋ยวเราก็
อืม
จาวน้ำมันอีกอะแม่
จะเจ้าน้ำมันแหมกำหนึ่งอ่ะเจ้าเจ้าต้องเจ้าน้ำมันแหม
อ๋อต้องจาวน้ำมันกำ
อ๋อ
กำ เออตัวนี้มันจะไหม้ก้นหน่อยเนาะเพราะ
อืม
ครับ
ว่าตัวนี้มันมันบ่ค่อยถึง
อืม
อื
อืม
อืม
ม
ใส่น้ำมันนี่จาวใส่หม้อนึงกะ
อ้าว อันนั้นอันนี้ก็เซตขั้นตอนข้างเห็น
เสร็จแล้วเนาะเรียบร้อย
ข้างเห็นเจ้าน้ำมันเจ้า
จาวนี่ใจกระทะแกนเดียวกันเนี่ย
อืม
ใส่หม้อแข็งกันเนี่ย
อืมอืม
ครับมีการพลิกด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะดูกันจานน้ำมันต่อไปเลยนะครับวันนี้เราปล่อยให้ดูกันยาวๆครับเพื่อได้ดูสูตรของ
เอาต้มเอาเอาตอนนั้นมาเอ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 า
น้ำมันหมู
คุณแม่ของครูตุ้มแม่บุญพิมพ์ครับอืม
เอากะละมังนั้นมา เออ
นี่ครับนี่ครับเนี่ยอันนี้คือหน้าตาอ่ามีประโยชน์เก็บใส่กะละมังไว้ก่อนนะครับ
วาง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 
เอาอัน เอาพักไปก่อนเนาะ
เออพักไว้ก่อน
ใส่กะละมังแล้วค่ะก็ตั้งน้ำมันเอาหม้อแข็งอันเก่ามันไหมเนาะ
อ่า
อ่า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 
จาวลวด ส้มเลยโอ้ยหอมอะหอมมะแขวน
อืม กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม
น้ำมันหมูนะ
นะโอ้ อันนี้เราทำกันเป็นยามเย็นมื้อแลงครับห้าโมงเวลาห้าโมงป่ายขึ้นดูท่านครับ อ่าได้ ทานอาหารได้กินอย่างนี้อันนี้รอเจ้าน้ำมันนะครับอันนี้อันนี้รออยู่ครับ
มันผักมันอ่ะ
อืม นี่ต้องเคาะออกก่อนครับนี่เคาะกระทะออกก่อน
มัน
อันนี้อันที่รอเจ้าครับ
คุณอ่ะมันต้องมันต้องเอาทัพพีอันนั้น
นะอันนี้เขาทายกันตามเวลาจริงเลยเนี่ยทุกสิ่งเขาก็จะมาทิ้งครับที่คั่วไป
ใส่พวกแม่ใส่น้ำมันหมูเลย
อ่าใส่
อ่า
ใส่หน้าก่อน
หน่อย
ก่อนเนาะ
เห็นหน่อยเห็นหน่อยเห็นหน่อย
ทำหน่อย
ค่ะ
มีอย่างไม่เลือกใช้น้ำมันหมูครับ
อ่าเพราะว่าน้ำมันหมูมันก็จะหอมมาเจ้า
พอแล้วไหมเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อหอมนะครับอืม
จะได้ไหมได้
น้ำมันหมูมันจะหอมดี
อืม
มีวิดีโอในตัวนั่นแหละแมงมุม
ครับอืม <laughs> อืม
ใส่เลย หอมเจียม
อ้าว หอมเตรียมหรือว่ากระเทียมนะครับ
อืม
หอมเจียมหรือกระเทียม
อืม อืม นะครับแล้วก็คนให้ทั่ว
เดี๋ยวจะไอ้นั่นก่อน
รอให้เหลือง
นั่นเขาแม่
จะส้มหนอกอะ
อืม
หน่ออันน่ะ
เรียบร้อยเลยเอาลงมาไหนบอกเนอะ
อืมอืมว่าจะส้มก็จะคั่วหน่ออันนั้นก็
อืม
เดี๋ยวรอมันเหลืองๆทำไม
เนี่ยครับเราเดี๋ยวเขาจะรอ เพื่อนฮ้องว่าออกเสียงว่าอะไรนะออกสุ่มนี่ครับ
อาจจะส้ม
ส้ม
ส้มนี่เนาะ
ส้ม ส้มน้ำมัน
<laughs> หรือว่าเจ้า
เอาไปชา
อ๋อหรือว่าเจ้าไว้เนาะ
จาวส้ม
อย่างหรือส้มอันเดียวกันนะ
เจ้าหรือ
จาวส้มอัน
อ่า
ส้มอัน
อืม
เดียวกัน
เดียวกัน
อืม หอมมากนะครับอันนี้เฉพาะแค่ในส่วนนี้ครับเอาละครับ
เอาเลย
มาเลยส้ม
เจ้า
นี่ อ่ ครับ ครับผมแนว
โอ้ยหอม
เรียบร้อย
จะฮู้เลยว่าขั้นตอนทั้งหลายเนี่ยเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานให้ท่านผู้ชมดูเลยครับเนาะแล้วก็ครูตุ้มไปช่วยปิดคลิปให้เราอ่า อือหือเนี่ยก็คือ
ตักใส่จานเลยเหรอแม่
อ่า
ฮะฮะ
ตักใส่จานเลยบอก
เออใส่เลย
ตักใส่จานเมนูนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับแม่
คั่วแคเขียดเจ้า
คั่วแคเขียด
หรือว่าคั่วเขียด
คั่วเขียดสูตรอะหยังครับ
ฮะ
สูตรกึดคนเดียว
นี่สูตรอย่างแม่
อ่าเมืองเมืองเจ้าเออมันมัน
สูตรข้าเจ้า
คั่วเขียด
มันมันมันเปิ้นก็เนี่ยมาเมินแล้วเนาะเป็น
คั่วเขียด สุกแล้วตักเลยแม่ใส่
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
จานเลยอย่าเอาเปี้ยให้เพื่อนผอนคุยได้หัน
อือฮึอือฮึ อือฮึ
ว่าสีสันหน้าตามันเป็นจะได้ตักให้มัน
โอ้ตักใส่จาน
กับข้าวเมือง
งามๆหน่อย
อ่าสีสัน
เมือง
เออมันพูนๆตักมัน
อ่าอ่า อ่า ฮะ อ่า
อื ม
อ่าฝากกันมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆปิดคลิปอยู่ตรงนี้เอาละแฮมน้อยนึงแฮมน้อยนึง
เต็งเต็งแดงแดงแดงอ่ะแดงแดงแดงหน่อยแดงแดงหน่อย
เอาละ วันนี้ครับปล่อยกันโดยธรรมชาติเลยครับ อ่ามันมีการตัดต่อใดๆแล้วก็ช่วยกันปิดคลิปทั้งแม่บุญพิมพ์และครูตุ้มเนาะอ้าวไหน
อ้าว
เอาลองกินแรงจากการคั่วเขียดเจ้า
ดูครับ ครัวเขียดครับ
มากินข้าวด้วยกันเจ้า
กินข้าวด้วยกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ลำลำเจ้าเจ้า